สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะมีควันหลงจากศึกฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนมาฝากกันดังเช่นเคยโดยในวันนี้จะเป็นคอมเมนต์ของแฟนฟุตซอลชาว Indonesia และก็ Vietnam หลังเกมรอบชิงชนะเลิศที่ทีมชาติไทยยิง 2 ประตูไล่ตีเสมอทีมชาติ Indonesia 2-2 ในช่วงนาทีสุดท้ายของช่วงเวลาปกติได้แบบสุดดราม่าก่อนที่จะปาดหน้าคว้าแชมป์จากการดวลจุดโทษชนะ Indonesia ไปได้ในท้ายที่สุด ซึ่งจากผลการฟื้นคืนชีพกลับมาคว้าแชมป์ได้อีกครั้งของทัพโต๊ะเล็กช้างศึกแบบสุดเหลือเชื่อในแมตช์นี้แฟนฟุตซอลชาวอินโดและก็ Vietnam เขาจะมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราลองไปฟังบางมุมมองจากพวกเขากันดูครับ โดยผมจะขอเริ่มต้นกันที่แฟนฟุตซอลชาติคู่แข่งในรอบชิงชนะเลิศอย่างชาว Indonesia กันก่อนที่คนแรกได้มาคอมเมนต์แสดงความรู้สึกว่า มันน่าผิดหวังเราสามารถเล่นได้ดีทั้งแมตช์แต่ว่าพลาดเสีย2ประตูใน1นาทีเท่านั้นซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้บ่นด้วยว่า แชมป์มันอยู่ตรงหน้าแล้วแค่เพียง1นาทีเท่านั้นแต่ว่าไม่สามารถรักษาสกอร์ 2-0 ที่นำอยู่ไว้ได้มันน่าเศร้ามาก ส่วนคนต่อมาก็มองถึงการพลาดแชมป์ของเขาในครั้งนี้ว่าต้องยอมรับนะว่าการเล่น power play ของทีมชาติไทยมันน่าทึ่งพวกเขามีสภาวะจิตใจของแชมเปี้ยนช่างเป็นแมตช์ที่มันน่าอัศจรรย์2ประตูใน1นาทีก่อนหมดเวลา ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเสริมในเรื่องนี้ไปอีกว่า ไทยนั้นคือทีมที่ยอดเยี่ยมที่สุดของอาเซียนพวกเขามี skill ที่เหนือกว่าและก็มีประสบการณ์และสภาพจิตใจที่เหนือกว่า Indonesia นั้นเพียงแค่โชคดีที่สามารถทำ2ประตูได้ในวันนี้ และในวันนี้ผมเองก็รู้สึกเสียใจด้วยกับทัศนคติของผู้เล่นที่ได้ใบแดงหวังว่าเขาจะได้เรียนรู้จากวันนี้และกลายเป็นผู้เล่นที่ดีขึ้นในอนาคต ส่วนคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมต่อไปอีกว่าในตอนท้ายเราแพ้ทีมชาติไทยทั้งในเรื่องของกลยุทธ์และก็อารมณ์ใบแดงมันเป็นพฤติกรรมที่แย่ ส่วนคนต่อมาก็เป็นอีกหนึ่งชาวอินโดที่ได้มองว่า power play ของทีมชาติไทยนั้นเล่นกันได้เนียบมากส่วน Indonesia นั้นง่ายที่จะมีอารมณ์ตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นนั่นมันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงขาดการโฟกัสในการป้องกันแต่ทีมชาติไทยเองก็ได้ประโยชน์จากการตัดสินของกรรมการมันคงเป็นเพราะว่าพวกเขาเป็นเจ้าภาพแต่ยังไงผู้เล่น Indonesia ก็ควรที่จะเยือกเย็น ซึ่งคนต่อมาก็กล่าวเสริมถึงเรื่องนี้ด้วยว่ารักษาจิตวิญญาณแบบนี้เอาไว้มันเข้าใจได้ว่าเจ้าภาพนั้นเกรงว่าจะพ่ายแพ้จึงมีใบแดงออกมาเป็นของขวัญ ส่วนคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์ถึงการเจอกับทีมชาติไทยในเชิงตัดพ้อว่าผมประหลาดใจจริงๆทุกครั้งที่คู่แข่งนั้นเป็นทีมช้างเผือกเราจะแพ้กันอยู่เสมอไม่ว่าในฟุตซอลหรือฟุตบอล ซึ่งคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมแบบติดตลกว่า สมาคมฟุตบอลของ Indonesia ช่วยเขียนไปถึง AFF ให้แบนทีมชาติไทยจากการเป็นสมาชิกหน่อยได้ไหมผมละเบื่อมากกับการที่ต้องเป็นที่2อยู่เสมอ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้กล่าวถึงทีมชาติฟุตซอลของเขาว่า มันได้กลายเป็นเหมือนกับฟุตบอลสนามใหญ่เลยที่ไม่มีสภาพจิตใจของการเป็นแชมเปี้ยน จนกระทั่งโลกนี้สิ้นสุด Indonesia ก็คงไม่ได้สัมผัสกับแชมป์ AFF เว้นเสียแต่ว่าทีมชาติไทยนั้นไม่มาแข่งขัน ซึ่งคนต่อมาจึงได้กล่าวต่อไปว่า ในปีหน้าไม่จำเป็นที่ต้องให้ไทยมาแข่งแล้ว คุณจำเป็นต้องล็อกพวกเขาไว้ในห้องน้ำไม่งั้นคุณจะไม่มีทางได้แชมป์เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็คอมเมนต์ว่า ทีมชาติไทยนั้นมักเป็นอุปสรรคของทีมชาติ Indonesia อยู่เสมอ ลบพวกเขาออกไปจาก AFF ซะเถอะ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้กล่าวถึงเกมแมตช์นี้ว่าสำหรับผมแล้วผมคิดว่าทีมชาติไทยน่าจะทำได้มากกว่า 2 ประตูก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำพวกเขามีโอกาสหน้าประตูหลายครั้งมากแต่ว่าพลาดไปหมด เรายังคงจัดระเบียบเกมรับกันได้ไม่ดีนักและก็ยังเป็นรองไทยอยู่มาก มันโชคดีแล้วที่เราทำได้2ประตูส่วนคนต่อมานี่ก็ได้ตัดพ้ออีกว่า2-0มันต้องชนะแล้วผลการแข่งขันมันกลับมาเป็นแบบนี้ได้อย่างไรหรือว่ามันเป็นเพราะคำสาปในการเป็นรองแชมป์มันเป็นบาปอะไรของประเทศเราเนี่ยซึ่งคนต่อมาจึงได้มากล่าวถึงเรื่องนี้ว่า ทีมชาติไทยนั้นมีประสบการณ์อย่างมากมายในระดับเอเชียและก็ระดับโลกทีมชาติ Indonesia จึงไม่สามารถเป็นแชมป์ได้อีกครั้ง มันไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาที่เราเป็นรองแชมป์อยู่เสมอ ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่า ทีมชาติไทยสมควรที่จะได้รับความชื่นชมแม้เหลือเพียง1นาทียังสามารถทำได้2ประตูคนต่อมานี่ก็กล่าวว่ามันไม่จำเป็นเลยที่ต้องไปหวังมากมายเมื่อคุณเล่นกับทีมชาติไทยให้ถ้วยพวกเขาไปทันทีเลยดีกว่าไม่ว่าฟุตซอลหรือฟุตบอลเราแพ้ทีมชาติไทยในเรื่องของสภาพจิตใจ มันนับครั้งไม่ถ้วนแล้วที่เราได้เพียงแค่รองแชมป์ ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้มองด้วยว่า มันชัดเจนว่าสภาพจิตใจและสมาธิยังคงเป็นอุปสรรคของนักฟุตซอล Indonesia แต่จากตรงนี้ชาวอินโดคนต่อมาได้มองต่างออกไปครับว่า มันไม่ได้แพ้เพราะเรื่องของสภาพจิตใจหรอกแค่เพราะเรื่องของการขาดโฟกัสจากความเหนื่อยล้า เช่นเดียวกับคอมเมนต์ต่อมาที่ก็มองด้วยว่าถ้าแพ้ในเรื่องของสภาพจิตใจเราจะขึ้นนำ2-0ตั้งแต่แรกได้อย่างไร Indonesia เพิ่งได้โค้ชคนใหม่เสมอกับทีมชาติไทยได้ก็เจ๋งแล้วแค่ลองดูวิธีการผ่านบอลของไทยสิ Indonesia สามารถยื้อได้ถึงจุดโทษต่อหน้าแฟนบอลไทยยังบอกว่าแพ้เรื่องของสภาพจิตใจเหรอ ส่วนคนต่อมานี่ได้มีมุมมองว่าผมผิดหวังที่เรานำ2-0แล้วผู้เล่นของเราตั้งเกมรับแบบเต็มตัวและไม่กล้าครองบอลกันเมื่อใดบอลก็แค่โยนมันไปอย่างเกรงกลัวมากเหมือนกับทีมชาติฟุตบอลของเราและก็ทำให้พวกเขาได้เปิดเกมบุกครั้งแล้วครั้งเล่า ซึ่งก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็มองในเรื่องนี้ด้วยว่า เกมรับที่ยอดเยี่ยมที่สุดมันคือเกมรุกนะ ตอนเรานำอยู่เราไม่ควรที่จะทิ้งเกมรุกเลย มาตั้งรับซะเต็มรูปแบบเลย แต่จากตรงนี้ชาวอินโดคนต่อมาก็ได้มองว่า เสมอกับทีมชาติไทยได้มันก็เหมือนกับชนะแล้วล่ะ พวกเขาไม่พ่ายแพ้ในระดับอาเซียนมาอย่างยาวนาน และก็อย่าลืมด้วยว่าพวกเขาเป็นเจ้าภาพที่แน่นอนว่ามีความได้เปรียบอย่างมากมาย ส่วนความคิดเห็นหลังจากนี้เนี่ยจะเป็นความรู้สึกของแฟนฟุตซอลชาว Vietnam ที่มีต่อแมตช์นี้กันบ้างนะครับ ที่คนแรกนั้นได้มาคอมเมนต์ถึงเกมรอบชิงชนะเลิศนี้ว่า นี่มันถือว่าเป็นแมตช์ที่คลาสสิกเลย เหมือนกับนั่งดูหนังแอคชั่น น่าเห็นใจทีมชาติ Indonesia เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็มองด้วยว่า แมตช์นี้มันดูสนุกมาก ความสามารถในการผ่านบอลของทีมชาติไทยมันอยู่ในระดับท็อป ส่วนคนต่อมาก็กล่าวถึงความสำเร็จของไทยเราว่า ทีมชาติไทยเนี่ยยังคงสามารถเป็นแชมป์ได้หลังจากที่มีการถ่ายเลือด ส่วนคนต่อมาก็คอมเมนต์เพิ่มเติมด้วยว่า ผมบอกแล้วว่าไทยยังมีคลาสมาก เป็นรองแค่ญี่ปุ่นและอิหร่านในเอเชีย มันยากที่จะมีทีมในอาเซียนที่สามารถเอาชนะพวกเขา ขอแสดงความยินดีด้วย ในขณะที่คนต่อมานี่ได้มาตัดพ้อหลังการคว้าแชมป์ของไทยว่า โอ้ไม่ หยุดแข่งรายการนี้กันซะเถอะ มีแข่ง 17 ครั้ง ไทยสามารถคว้าถ้วย 16 ครั้ง แล้วใครที่จะชนะพวกเขา ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวแบบติดตลกว่า ผมคิดว่ามันควรเปลี่ยนชื่อรายการนี้เป็น AFF Futsal Thailand Championship เถอะ ส่วนคนต่อมาก็มีความรู้สึกต่อการพลาดแชมป์ของอินโดในแมตช์นี้ว่า Indonesia เนี่ยก็สามารถเล่นได้ดีนะ แต่ว่าคนไทยน่าจะมีพวกของขลังบางอย่าง เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็กล่าวคล้ายๆกันว่า คนไทยเหล่านี้เล่นยัน ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวเพิ่มเติมว่า น่าสงสารทีมชาติ Indonesia มากที่เสียประตูตีเสมอในช่วง 30 วินาทีสุดท้าย แต่ก็ต้องยอมรับว่าทีมชาติไทยนั้นกล้าหาญมาก ยินดีด้วยไทยแลนด์ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ชื่นชมด้วยว่า ไทยนั้นกล้าหาญและในทุกประเภทพวกเขากล้าได้กล้าเสีย ส่วนคนต่อมานี่มาคอมเมนต์ถึงไทยเราในเชิงเปรียบเทียบว่า ฟุตซอลของ Vietnam เนี่ยภูมิใจกันมากกับผลงานในฟุตซอลโลก แต่ในความเป็นจริงแล้ว เรายังแข็งแกร่งแค่ในระดับอาเซียน เรายังคงไม่สามารถก้าวผ่านเงาของทีมชาติไทย ซึ่งคนต่อมาจึงได้มากล่าวถึงศักยภาพของไทยเราว่า ความลึกในผู้เล่นของทีมฟุตซอลของไทยมันมีคุณภาพอย่างแท้จริง ส่วนคนต่อมาก็ได้กล่าวอีกด้วยว่า ผมพูดความจริงเลยนะ เราฝึกซ้อมด้วยกันมามากกว่าไทยหลายเท่า แต่ระดับของทีมฟุตซอล Vietnam นั้นยังไม่เกิน 2 ใน 3 ของระดับทีมฟุตซอลไทย ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ตัดพ้อว่า ทีมชาติไทยเนี่ยในปีนี้ก็ไม่ได้เล่นได้ดีนะ แต่ทีมชาติ Vietnam ก็ยังไม่สามารถเอาชนะได้ มันคงจะไม่สามารถเอาชนะพวกเขาได้ตลอดกาล ซึ่งจากตรงนี้ชาว Vietnam คนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมในเรื่องนี้ด้วยว่า ทีมชาติไทยในปีนี้เอาทีมชุด 2 มาแข่ง แต่ว่าด้วยเรื่องของสภาพจิตใจของ Vietnam ทำให้เราพบกับไทยมันก็ยังคงเหมือนเดิม ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นมุมมองส่วนหนึ่งของแฟนฟุตซอลชาว Indonesia และก็ Vietnam หลังเกมรอบชิงชนะเลิศสุดดราม่าที่ทีมชาติไทยของเราสามารถพลิกกลับมาคว้าแชมป์ได้อีกครั้งในปีนี้ ซึ่งถ้ามีความบกพร่องในการแปลณตรงจุดใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ